สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูปาอีกแล้วนะคะวันนี้คุณครูปาก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายมาให้เด็กๆได้ฝึกทำกันนะคะก่อนเข้าสู่กิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายในวันนี้นะคะให้เด็กๆเตรียมพร้อมที่จะ เข้าสู่กิจกรรมของเราด้วยการอบอุ่นร่างกายค่ะเรามาเข้าสู่ท่าแรกได้เลยนะคะท่าเตรียมค่ะ ยืนตัวตรงนะคะ แยกขาออกจากกันเล็กน้อยค่ะ อ่า มือทั้งสองข้างนะคะ จับเอวค่ะ ลุกนั่งนะคะสิบครั้งเริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะกางแขนออกค่ะแยกขาแขนออกค่ะแยกขาออกจากกันเล็กน้อยนะคะ เอียงไปพร้อมกับครูปาเลยนะคะสิบครั้งค่ะนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปนะคะให้เด็กค่ะขยับขาเข้ามาชิดกันนะคะ อ่าต่อไปนะคะจับเอวเหมือนเดิมค่ะหมุนเอวนะคะไปมาสิบครั้งค่ะนับค่ะอ่านับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สลับอีกด้านนะคะนับต่อเลยค่ะนับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบมาค่ะเรามาเข้าสู่การทำกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะกิจกรรมในวันนี้คือกระดอนบอลนะคะ เด็กมาเริ่มเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะคือลูกบอลนะคะ เรามาเข้าสู่ท่าเตรียมค่ะ ยืนตัวตรงแยกขาออกจากกันเล็กน้อยมือทั้งสองข้างยืดออกมานะคะในสัปดาห์ที่แล้วเราเป็นการกลิ้งบอลในพื้นค่ะแต่วันนี้ครูปาจะให้กระดอนบอลนะคะ กระดอนบอลระดับ หน้าอกตัวเองนะคะตรงนี้นะคะให้ไม่ต้องสูงนะคะ จับบอลลงไปค่ะมือตาประสานสัมพันธ์กันมองที่ลูกบอลนะคะปล่อยบอลลงไปและให้เขาเด้งมา นับหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ ของ น้องอหนึ่งขอสามรอบถือว่าเด็กๆผ่านและเก่งเลยนะคะ อ่า ครั้งที่สองนะ สองค่ะเย่สุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆเหมือนกับเราปล่อยบอลลงไปนะคะเหมือนกับผลักบอลลงไปให้เขาเด้งขึ้นมาค่อยจับนะคะอ่ะสามค่ะขอดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ปล่อยบอลลงไปผลักเขาลงไปเด้งขึ้นมาจับค่ะ เย้ เก่งมากเลยค่ะคือวิธีที่ถูกต้องนะคะ เราจะไม่ทำกันแบบนี้นะคะ แบบนี้ไม่ได้นะคะเด็กๆเหนื่อยเลยนะคะแบบนี้ไม่ได้นะคะเด็กๆแค่เรายืนตัวตรง แล้วก็จับบอลค่ะอ่า ปล่อยเขาลงไปนะคะให้เขาเด้งขึ้นมาแล้วเราก็จับบอลค่ะอ่ะปล่อยจับค่ะปล่อยจับค่ะ ปล่อยจับค่ะเย้ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเด็กๆทำได้ไหมคะเย้ตบมือตัวเอง <laughs> กลับมาพบกับครูปาใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะคะเรามาติดตามดูนะคะว่าครูปาจะมีกิจกรรมเคลื่อนไหวอะไรให้เด็กๆได้ฝึกกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย